เกมเลี้ยงก้อนดินน้ำมันที่เป็น3มิติครับผม กลับกลายเป็นเกมแห่งความมืดครับผม เนื่องจากเกมนี้ยอดวิวเยอะนะครับผมก็เลยโหลดมาเล่นครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Bou's Revenge ครับผม ก็แปลเป็นไทยก็การแก้แค้นของบูแหละครับ เนื่องจากเกมนี้มันดังผมก็เลยโหลดมาเล่นครับ ก่อนดูคลิปนี้นะครับผม ฝากทุกคนกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องของผมต่อไปครับผม โอเคครับผม ถ้าว่าพร้อมแล้วก็เข้าเกมกันเลยครับ โอเค เรามาอยู่ในบ้านของใครเนี่ย โอ้มีก้อนไอ้นี่เนี่ย ก้อนไอติม แล้วก็มีดินน้ำมันที่หิวข้าวอยู่ โอเค สิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือให้อาหารบูครับ เกมนี้นะครับผมเป็นเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมชื่อพูครับผม ก็เป็นเกมเลี้ยงดินน้ำมันเหมือนกันครับแต่เป็น2มิติครับ ก็เป็นเกมตั้งแต่ผมเด็กๆเลยครับผม ผมน่าจะอยู่ตอนป.1 ได้มั้ง ในตู้เย็นมีโอ้โห งั้นผมคิดว่า ถ้าว่ามันมีตัวไก่อยู่ตรงนี้ก็น่าจะให้ไก่มันก่อนแล้วกัน อ่ะ โอเค อันต่อไปกินผักบ้าง อันนี้ซูชิ โอเค อีกอันหนึ่งอะไรดี ของดี อันไหนดีเนาะ อ๋อ แตงโมก็ได้ครับ ผัก โอเค เรียบร้อยครับผม ต่อไปต้องทำความสะอาด พูด้วยสบู่ โอเค ตรงนี้มีก้อนไอติมกับก๊อกน้ำกดได้ โอเค พาเจ้าบูไปอาบน้ำก่อนครับผม แต่ว่าผมขอเรียกมันว่าก้อนต่างดาวแล้วกัน มาได้เวลาอาบน้ำแล้วครับผม อย่างแรกต้องถูสบู่ก่อน ลืมตาแล้วไม่แสบตาแล้วเนี่ยถูสบู่อยู่ <laughs> เฮ้ย เอาจริงดิ โคตรจอมพลังเลย มา โอ้โห ไม่แสบตาด้วยเว้ย เจ้านี้มันจอมพลังจริงๆ ต่อไปต้องลากตัว ยังไม่สะอาดเหรอ โอเค ยังไม่สะอาด ถูสบู่อีกรอบหนึ่ง มา รอบนี้ได้ยัง โอเค สะอาดแล้วครับผม ต่อไปต้องให้ยาปูครับผม เป็นโรคอะไรเนี่ย <laughs> ทำไมต้องกินยาด้วย น่าจะเป็นโรคประจำตัวตั้งแต่เกิดมั้ง เจ้าภูโอ้โห ตาค้ำเลย ให้นั่งส้วมก่อน เนี่ยยาครับผม โอเค ไปเล่นกัมบูครับผม ใช้บอลเล่นครับนี่ มาเล่นบอลกัน เฮ้ยมันชอบอ่ะ โดนบอลอัดแล้วมันชอบอ่ะ <laughs> เอ้เจ้านี้มันเล่นเป็นฟุตบอลได้ไหมเนี่ยอยากรู้ อยากลองเตะมันดูอ่ะ <laughs> ก็น่าจะทำได้อยู่มั้งปาใส่มันก็ เอ้ยมันไม่ร้องไห้ว่ะปาใส่มันแล้วมันยิ้มอ่ะมันชอบอ่ะ โอ้โหมีกลับมาที่เดิมอัตโนมัติว่ะ ใช่ไหมโอ้โห ทะลุกำแพงเข้าไปเลยเว้ย อยู่ไหนอยู่ไหน มันชอบจริงๆนะเนี่ย <laughs> มันชอบโดนบอลอัดจริงๆอ่ะครับ มา รอบที่สี่ ไม่โดนเว้ย รอบที่ห้าโอเคมันง่วงแล้วครับผม มาพามันไปนอนครับห้องนอนห้องนอน ห้องนอน นี่ห้องนอนครับผม ให้มันนอนไหนอะนอนนี่เหรอ ก็ไม่ใช่ ไม่ได้อะ หรือว่าไอ้หมอนใหญ่ๆอันนี้วะ น่าจะใช่ครับ เข้าไป โอเค เรียบร้อย ฝันดีนะเจ้าบู ส่วนเราก็ สำรวจกันครับ อันนี้เตา มีพิซซ่า ก๊อกน้ำ ไม่น่าจะมีอะไรต้องทำแล้วครับผม ตรงนี้มี อะไรเนี่ย แม่หนึ่ง กล้องเหรอ กล้องเอาไว้ทำอะไรวะ งั้นเอาดอกไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม โอเค ตรงนี้มีอะไรอีกไหมเนี่ย ไม่น่ามีครับ ประตูเปิดไม่ได้ น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับผม ตรงนี้ รถ ของเล่นพวกนี้ อุ๊ยอันนี้เก็บได้โอเค ครับผม ห้องนี้ ตู้เย็น ไม่มีอะไรแล้วครับผม ชั้นสองมันมีอะไรวางได้ไหมเนี่ย เมื่อกี้อะไร อยู่ตรงนี้ อ๋อ โอเคครับผมไอติมครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้ว โอเคครับผมวันนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ มา ปิดไฟแล้วก็นอนครับผม โอเคครับผมเช้าวันที่2ครับผม เอาละตื่นได้แล้วครับ โอเค น่าจะต้องไปกินข้าวก่อนเนาะ อยู่ห้องนี้นะ แล้วต้องทำอะไรต่อ ประตูบ้านเหรอ โอเค มีของมาส่งอะไรเนี่ย อ๋อ ชื่อปูลีน่าครับผม ให้อาหารสัตว์เลี้ยงแล้วก็พาเขาไปที่ห้องเกม เป็นอะไรหรอ นี่น้องไงทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ ก็พี่น้องเนาะ เป็นพี่เป็นน้องก็ดูแลกันดีๆเนาะ โอเค เรามาให้อาหารเด็กกันดีกว่าครับผม ก้อนดินน้ำมัน สองพี่น้อง สีครีมกับสีเหลือง โอเค เบอร์เกอร์ กินครับผม เจ้าบู ต่อไป อันนี้ของน้อง ฮอทดอก มะเขือเทศของบู ไส้กรอกของน้อง แล้วก็เฟรนช์ฟรายของใครดี ของบูแล้วกันครับ แล้วก็ชีสของน้องเขา เพราะว่าตัวสีเหลืองเหมือนกัน <laughs> ซูชิ โอเคเจ้าบูอีกไหมแล้วก็พูลีน่า มาครับ ไปเล่นกันเถอะ ก่อนอื่นพาเจ้าตัวน้องไปส่งกันครับผม มา ห้องเล่น ห้องเล่น ไปครับผม แล้วก็ มา เจ้าบู ต้องยิ้มน่ารักสดใสแบบนี้ดิ โอเค ต่อไปเราก็ต้องออกไปซื้ออาหารครับผม เพราะว่าอาหารในตู้เย็นหมดแล้วครับ เล่นบอลกับมันก่อน โอเค ดูแลน้องให้ดีแล้วกันนะ แล้วอย่าทะเลาะกันด้วย มา ซื้อของ บู พูลีน่าหายไปไหนอะ ฮะ ทำไมทำหน้าดูซัดอย่างนั้น แล้วก็แกล้งนอนหลับ แกล้งจะหลับ ถึงคุณพ่อ ฉันออกจากบ้าน ไม่ต้องตามหาฉัน เองเขียนใช่ไหม ไอ้บู แค่ก้อนดินน้ำมันเดินไม่ได้มันจะออกจากบ้านได้ไง เอ็งซัดจังเลย ช่างมันเถอะ ต่อไปน่าจะต้องเอาอาหารไปแช่ในตู้เย็นเนาะ ใช่ปะ เอ้ย นึกแล้วเชียว ไอ้บูมันเดินได้จริงด้วยครับผมเอาแล้วไง ทารกคานได้ เริ่มแล้ว เจ้าบูเริ่มซัดขึ้นแล้วนะครับผม มันเดินได้ครับผมโอเค มันนั่นแหละเอาพูริน่าไปครับผมมันน่าจะกินพูริน่าหรือว่าน่าจะลักพาตัวมันไปที่ไหนที่หนึ่งครับผมเองมันซัดจังเลย น่าจะไม่ต้องทำอะไรแล้วครับผมนอนเลยครับ นอนหลับฝันดี เจ้าบู เอาละครับผมวันที่3ของการเลี้ยงภูครับผม มา ภูหายไปไหน ภู พระเจ้าช่วย หน้ามันเปลี่ยนไปแบบนี้เลยเหรอพระเจ้า พระเจ้าช่วย เชล แปลกๆต้องพาบูไปที่นอน มันไม่ยอมให้เนี่ยครับ เอาอะ นอนกลางวันซะ เอาละนอนนะ เฮ้ยมันมองตามอ่ะ โอ้โห ไซส์อายเหรอฮะ ผมว่านานๆเข้าเจ้าบูน่าจะเป็น ฆาตกรแน่นอนเลยครับ โอ้โห มีเลือดเว้ยมีคราบเลือด พระเจ้าโอ้โหโคตรมึนเลย ไฟฉาย อู้ภูริน่าอู้ เราเจอภูริน่าแล้วแล้วก็ อะไรเนี่ย เราโดน บูล่าครับผม แล้วก็ตื่นขึ้นมาโอ้โหตื่นขึ้นมาที่บนที่นอนมัน อะไรเนี่ย ไอ้แปด อ๋อ มัน ตัดขาเราทิ้งครับผมเดินไม่ได้แล้ว พิการ เวรและ เราโดนบูเป็น พี่เลี้ยงเรียบร้อย พี่เลี้ยงแห่งความตายนึกแล้วมันเดินได้จริงด้วยครับผม แล้วมันเองก็แหละครับเป็นคนที่แขวนคอปูรินาครับผม เดินไม่ได้เว้ย โอ้โห เราลองสำรวจก่อนครับผม ไปต่อไปห้องอาบน้ำ มา สิ่งที่เราต้องทำนะครับผมก็คือ ต้องหาทางขยับตัวเสร็จแล้วก็หาทางออกครับผม สบู่ ถู โยนใส่หน้ามันเลย <laughs> ต่อไป อาบน้ำอาบน้ำ อุ๊ยอะไรเนี่ย อันนี้ อะไรเนี่ย ล้ออ๋อ โยนใกล้ๆรถ ใช่รถที่อยู่ตรงห้องไอ้นี่เปล่าน่าจะเป็นรถที่อยู่ตรงห้องเล่นครับผม ใช่เปล่า อ๋อโอเคครับผมเราต้องซ่อมรถครับผม ถึงเราจะขยับตัวได้ เราต้องหาอีกอันหนึ่งด้วยครับ โยนบอลได้ไหม โยนโยนโยน โยนโยน ไปเก็บ โอเคเราต้องหาแบตเตอรี่ครับผม น่าจะต้องให้มันไปห้องนอนอีกรอบหนึ่งครับผม ลองดูก่อนครับ ไปดิพาไป เอาละ เอาบอลมาด้วยครับผม สุดยอด ระบบพี่เลี้ยงที่แบบ โอ้โหหายไปเลยครับผม ตรงนี้มีโทรศัพท์ โทรไม่ได้เอ๊ะ อะไรเนี่ย ก้อนเอือ เก็บไม่ได้ โอเคอุ๊ย ไม่มีอะไร ใครเขาจะโทร911กัน จริงไหมล่ะ ใช่ไหมเจ้าภู มาพาไปกินข้าวหน่อยสิเจ้าภู มา ดีมากครับ พี่เลี้ยงที่แสนใจดี มีเบอร์พิซซ่า <laughs> ในเมื่อ911ช่วยไม่ได้ พิซซ่าเนี่ยแหละครับผมจะช่วยเราได้ครับ ต่อไปพามันไป ไอ้นี่เอ๊ะมันจะพาเราไปห้องน้ำ โอเคโอ้ยมันไกลทำไมเนี่ย โอ้โห ต่อไป ห้องนั่งเล่น แต่ผมอยากลองไปเช็คห้องกินข้าวก่อนนะครับผม มาครับผมได้เวลาหาของกับตรงนี้อุ๊ยเปิดได้ด้วย เจอแบตเตอรี่แล้วครับผม ไปพาไปส่งห้องนั่งเล่นหน่อยสิบู โอเค โยนไปใกล้ๆเรียบร้อย ทีนี้ทำไงต่อครับ ผู้กำลังมองอยู่ต้อง เบี่ยงเบนความสนใจเขา พระเจ้า บอลมานี่เอ้ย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  บอลมา ต้องเบาไปข้างนอกห้องอ่ะมันถึงจะไอ้นี่ครับผม ไปไปออกนอกอุ้ยเอ้ยเอ้ยดันมาทำไม ไอ้นี่ลายเว้ย แย่แหละ มองไหมเนี่ยซ่อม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  อย่ามาได้มาได้มา เวรแหละ เปล่านะไม่ได้อยากจะซ่อมไม่ทำอย่างอื่นเลยเจ้าผู้ เอ้ยโอ้โห พลังทำลายล้าง ผู้กำลังมองอยู่แล้วประตูกำลังปิด ต้องทางหาให้เขาเปิดประตูครับ เอาบอลหน้าซะเลย อุ๊ยก้อนขี้ซ่อนอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห บักครับผม โอ้เริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่หมดเลย เอาละ <laughs> กลับมาตรงนี้ใหม่ครับผม ไปไปมองคนอื่นมองคนอื่นดิอู้ แย่ เอามา ต้องปาไปไกลๆอ่ะ ต้องอุ้ยบังทำไม แม่งเลยเจ้าก้อนดินน้ำมันนี่มันแสบจริงๆไงต้องปาออกไปนอกห้องให้ได้ ได้จากทีไปเก็บ นี่ ได้แล้วครับผมได้เวลาซ่อมรถ ขอบคุณมากที่เอาบอลมาให้ไม่มีอะไร อย่าสนใจเลยเรื่องเล็กๆเนาะจริงไหมล่ะ ต้องให้มันพาไปห้องนอนด้วยครับผมเมื่อกี้เราเมมเบอร์พิซซ่าเรียบร้อย ทีนี้ได้เวลาความช่วยเหลือแล้วครับผม มา ขอนอนก่อนนะเจ้าปูไปไปไป จากวันนี้โทรเลยครับผม ถ้าว่าเราโทรหา 911 ใช่ครับผมเบอร์9สปังเพราะฉะนั้นเราก็เลยโทรหาพิซซ่าแทนครับ ภายใน30วิมันจะมางั้นเราไปรอที่ห้องเล่นเลยครับผม มา ได้เวลาแล้ว ได้เวลาหลบหนีจากบ้านแห่งความตายนี้แล้วครับผม มา อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าดัน เออ ดีมากดีมาก ได้เวลาหลบหนี เยี่ยม ขึ้นรถได้แล้วครับผม อือหือ ชะตากรรมของเจ้าคนส่งพิซซ่าก็น่าจะโดนมันกินครับ เอาไป แค่ขับไปตรงประตูก็จบแล้ว มา นั่นนั่นนะ โหเราก็ช้าเลยบังคับยากมาก ถึงประตูแล้วถึงประตูแล้ว ไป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 กลับ บ้านโอ้โห ตูม โอ้โห โอ้ เช็ดเคโอ้โหมาแล้วมาแล้วโอ้มันโกรธเราอะมันโกรธเราแล้วอะขับหนีขับหนี ขับหนีขับหนีขับหนี เต็มเต็ม game over เริ่มใหม่ โอเค เข้าห้องครัวตรงนี้โอ้เตาแก๊สครับผมเปิดได้ แล้วก็ไฟ ไม้ขีดไฟ โอ้ น่าจะต้องเผาครับผม เผาบ้าน คอยดูไว้ดี คอยดูไว้เจ้าบู ต้องเจอแบบนี้รับไป ตูม เรียบร้อยครับผม ในที่สุดเราก็จบเกมนี้ได้สักทีครับผม มา ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ในการทำช่องของผมต่อไปครับผม ขอบคุณครับ